I'll close my eyes and you'll fall asleep. Got this endless dreaming calling out to me. Home is all this feeling gone? All day, put your name on the night. Burn hot, watch us fall from the sky.
เพื่อคนดูเพื่อคนดู
Break down to the end of the night. I'm gonna take these walls down.
ระวังนะ
There's nothing left of me.
ไม้มันจะรับน้ำหนักไหวไหมนะ
I'm gonna take these walls down. Don't close your eyes if you swear that you want to fall asleep in the end.
ระวังนะ ไม้แอนไม้แอน
Got no time for demons chasing down me. You never came home. Is all this feeling gone?
ถึงแล้ว
All day, put your name on the night. Burn hot.
เมื่อกี้นี้ไปฝั่งนู้นมาเพื่อไปถ่ายรูป ภาพสวยๆมี slow motion นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู มุมนู้นเลย ชื่อร้านอะไรนะ ร้านชื่ออะไร
ต้นน้ำปลาเผา
ต้นน้ำอะไร ปลาเผา
หมอมะพร้าวแช่น้ำให้ดูหน่อย
เดี๋ยวก่อนดิ นั่งก่อนดิ ถ่ายไหม
ฮะ ถ่ายอยู่
นี่ไงส้มตำ ตบมา รวมไปถึง ส้มตำน้ำตก ของคู่กัน
ได้
อยู่ที่ ร้าน ต้นน้ำปลาเผาทางขึ้นไปสะเมิงนะครับทางขึ้นไปม่อนแจ่ม แวะ จริงๆแวะไม่ได้อยากกินอาหารหรอก วิวมันสวยแล้วก็เป็นแพเนี่ยมันเป็นเขาเรียกเป็นแพ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้อยู่ในน้ำอ่ะก็เป็นที่นั่งกินอ่ะแล้วก็มีน้ำตกให้ดู เห็นกันจัดจะ ก็เลยไม่รู้จะสั่งอะไรเกรงใจเขากาแฟก็ไม่มี สั่งเฟรนช์ฟรายมาแดก ไหนลอง ดูว่าน้ำตกเนี่ยจะเย็นแค่ไหน เดือนธันวา โอ้โห โอ้โห สัตว์ โอ้เย็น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  น้ำเย็นมาก โอ้
จุ่มไว้เลยมอม โอ้ยป๊อตอ่ะ
เขาเรียกว่าเอาตีนลาน้ำหรือเปล่าครับแบบนี้ แล้วก็แดกเป็นไฟไป ฟิลไหม เอาฮอน แดกส้มตำพี่หมอต้องไปเวียนนุช นั่งลงนั่งลง น้ำตก
เห็น แหลมเลย
ส้มตำน้ำตกส้มตำน้ำตก ค่ะ ตีนจะชาแล้ว
ห้ามเอาขึ้นนะไว้งั้นแหละ ไว้งั้นแหละ
พอแดกได้
พอแหลกได้
ไม่รู้สั่งที่อะไร น้ำตกเฟรนช์ฟรายเฮ้ย ส้มตำเฟรนช์ฟรายแม่งเลย
เข้ากันเข้ากัน ไม่หิวใช่ไหม
ไม่หิว บรรยากาศดีมาก ด้านนี้เป็นน้ำตกนะครับ ด้านนี้เป็นอัมพฤกษ์ไปแล้ว เพราะว่า ไม่รู้สึกอะไรแล้วตอนนี้สบาย แล้วก็พอผ่านจากน้ำตกลงไปนะครับ
โอ้โห
อะไรฮะอะไร
เย็น
เย็นสิครับเพิ่งรู้เหรอครับ
เย็นน่ะ
นี่ฝั่งโน้นนี่เป็น ลำธารไหลลงไปด้วย ดูดิ วิวสวยนะ ตรงนี้ผมถือ
อ่ะ หม่อมถนัดแดกพูดลำคาญได้ไงทานพูด
อ๋อ
ต้องลำแดก
ลำแดก
เออ
จากน้ำตกฝั่งขวาแล้วก็มาลงลำแดกฝั่งซ้าย โน่น เห็นป่ะ ถือว่าเป็นร้านที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ให้ธรรมชาติ เป็นคนตกแต่งสีสันบรรยากาศให้ฟรีๆเพียงแค่ เอาไม้มาตอกไว้ กับโขดหิน ยังไงก็แล้วแต่สำคัญที่สุดอย่าทำลายธรรมชาติ เพราะมันจะไม่เหลือไว้ให้ใครดูถ้าสมมติคุณทำพังวันนี้ผมก็จะไม่มีดูในวันหน้าลูกหลานเราก็จะไม่มีดูในวันหน้ากูโลกสวยไปไหมเฮ้ยเหี้ยอะไรตอดกูไอ้สัส เหี้ย
กิ่งไม้มันลอยมา
อ๋อไอ้เชี่ย โคตรเชี่ยเลย นึกว่าอะไรมาตอด กำลังจะพูดดีๆซะหน่อยแม่งเอ้ย ไปดีกว่าเดี๋ยวไปเที่ยวต่อ
อ่า
เอ้ย
มัน